เออพี่ทำแดง
พร้อมแค่ไหนพร้อมแล้วครับผม
อืมอืม
เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรให้ทางเกาหลีบ้างครับใช่
เออ
ใช่ครับ ตื่นเต้นมากๆ ตอนนี้พร้อมมากครับ เตรียมเตรียมใจแบบว่าเหมือนเราจะได้ ไปไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผมกับอืม
จริงๆเออจริงๆก็เหมือนไปแบบโชว์ fan meet แล้วก็ไปเที่ยวด้วย
เออ
ใช่ครับ
อืม
ตื่นเต้น
เป็นครั้งแรกของนุนิวเหรอลูก
เป็นแบบว่าครั้งแรกที่พวกเราดูมันดิไปด้วยกันครับ
อืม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 
จริงๆเตรียมอะไรไปบ้างเตรียมตัวอะไรไปบ้าง
เตรียมตัวยังไงไปบ้างเตรียมภาษาครับผม
เออ
เตรียมภาษาบ้างแล้วก็เตรียมเงินครับผมไปช้อปปิ้งด้วยเพราะว่าพี่เอาก็มีเวลาวันที่ relax เหมือนกันครับผมให้เราได้ไปช้อปปิ้งแล้วก็พักผ่อนกันครับผม
อืม
อ่า
ใช่ครับ
นุนิวล่ะลูก
ของผมก็เหมือนกันเลยครับ
เตรียมกินครับ
เตรียม อันแต่อันนี้สำคัญมากๆครับก็คือเตรียมกินเราว่าอืมวางแผนไว้ว่าแบบอยากจะอยากจะไปกินนู่นกินนี่ทุกครั้งที่มีเวลาว่างครับ
ใช่อัน อัน อืม
อืมนี่ไปกี่วันกันนะ
ใช่ ไม่กี่วันนะ
ประมาณ
หกเจ็ดวันครับผมหกเจ็ดวัน
อืมหกเจ็ดวันครับ
เตรียมพุงไปใช่ไหม
ใช่ครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
วอร์มท้องเรียบร้อย
มีเมนูตั้งใจจะไปกินหรือยัง
<laughs> ก็โอ้ยถ้าพูดถึงเมนูเกาหลีก็ต้องอารมณ์แบบหมูย่างเกาหลีอะไรอย่าง
โอ
ปิ้งย่างปิ้
เงี้ยครับ
้
งย่างเกาหลีเขาจะเรียกเป็นบาร์บีคิว
ใช่ต้องกิน อืม
พี่ซีล่ะพี่ซีพาน้องไปกินอะไร
ใช่ เอาจริงๆก็ เนี่ยครับผมผมว่าพี่เอาก็น่าจะพาทุกคนไปกิน
อืม
เราก็จะไปกินทุกอย่างนะครับผมก็คุยกันมาว่าอยากกินทุกอย่างไม่อยากคุมอาหารเพราะปกติก็ไม่ค่อยคุมอยู่แล้วฮะแต่ก็อยากมันเขาเรียกอะไรได้บรรยากาศเออ
โอ้
อืม
จะได้ข่าวว่ามีเดี๋ยวเตรียมตัวไปเจอแฟนๆเนาะที่เกาหลี
ครับ
อืมครับผม
ถูกไหม
ซ้อมซ้อมพูดกันยังไงบ้าง
ซ้อมพูดซ้อมพูดภาษาเกาหลีแล้วใช่ไหม
ซ้อมหรือยัง
นิดหน่อยครับ
ก็ ตอนนี้ก็มีอันยอง
<laughs> เออ
ซาลังเฮโย
เออ
안녕 안녕하세요 저는 저는 노니오입니다
อันยอง แต่จอนึนซีมิดา
เออ
만 나 서 반갑습니다
เออ อ่า
นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยิเออก็น่าจะยินดีที่รู้จักแหละ
อ๋อ
เออ ก็พร้อมแล้วเนาะความพร้อมเต็มที่
พร้อมครับ
รู้สึกไงบ้างเราดังไกลไปถึงที่นู่นมันมีความรู้สึกไงบ้างว่าณวันเนี้ย
มาไกลนะไปไกลด้วย
ครับผม
อืมก็ดีอย่างแรกต้องดีใจมากๆอยู่แล้วครับ
อืม
ที่ เหมือนเราก็เดินทางกันมาไกลไกลพอสมควรแหละครับ
อืม
แล้ววันนี้มันถึง ถึงจุดที่แบบ เริ่มมีแฟนคลับอินเตอร์แล้วแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
อืม อืม
ตื่นเต้นมากๆตอนนี้แบบไปเกาหลีก็ เหมือนจะได้ไปเจอแฟนคลับอินเตอร์ที่เราไม่เคยเจอด้วยครับได้ไปเจอคน
อืม
อืม
ใหม่ๆก็ตื่นเต้นครับ
ใช่เจอคนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆแฟนคลับใหม่ๆเนาะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนคลับที่เป็นแบบเกาหลีจริงๆอ่ะเขาจะมีแบบ สไตล์ยังไงเราก็อยากเห็นแบบบ้านเมืองเขาการแต่งตัวของเขาหรือว่าโอ้อย่างผมอะอยากเห็น production ของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ครับผม
อย่างเวลาเราไลฟ์ก็เข้ามาทักทายกันเยอะมา เวลาเราไลฟ์
เวลาเราไลฟ์
อุ๊ยตกใจ
ในไอจีเนี่ยเขามาทักทายเราเยอะไหม
ไม่ที่คอตกใจ
เออ เข้าเข้ามาเข้าเออเข้ามาทักทายเยอะมา
ไลฟ์ในไอจีอะครับ ภาษาเกาหลีใช่ไหมฮะ
อืม
มีมีบ้างมีบ้างครับ
มีเหมือนกันครับเห็นเห็นอยู่เหมือนกัน
อื อย่างพอมันถ้าประสบความสำเร็จที่เกาหลีแล้วมันจะมีไปประเทศอื่นอีกไหมครับ
ก็ก็มีมีตอนนี้มีที่เกาหลีครับผมแล้วก็มีที่
มีครับ
confirm ก็ญี่ปุ่นเวียดนามครับผมถ้าไม่ติดปัญหาช่วงช่วงปลายปีก็เจอพวกเราแน่นอนครับผม
อ่า
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้มันต้องเตรียมดูแลรักษาร่างกายยังไงบ้างเพราะว่าต้องแบบบินไปมอบความสุขให้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
บินบ่อย
เฮ้ยจริงๆเนี่ยฮะเราบินไปรักษาร่างกายเหมือนกันฮะ
อ๋อไป
ใช่ครับ เหมือน
<laughs> ไปเจอแฟนคลับไปเที่ยวไปกินอะไรเงี้ย
เหมือน อืม
อ่า
ใช่
ใช่ เหมือนไปแบบไปเสพบรรยากาศที่นู่นครับ
อืม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการออกออกต่างประเทศ
ในรูปแบบในรูปแบบ
ซีรีส์ CutiePie
ไปแฟนไปแฟนไปแฟนมีต
ใช่ครับผมครั้งแรกเลยครับที่แรกเกาหลีครับผม
อืม
อ๋อ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างพี่ซี
เขาเรื่องเนาะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราเราเราก็รู้สึกเสียใจครับผมเรารู้สึกแบบ
อืม
อืม
เสียใจมากๆเรารู้สึกแบบว่าจริงๆเราเกรงใจเกรงใจต่อเกรงใจบูมากๆเลยครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากขอโทษขอโทษทุกคนเลยนะครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นด้วยนะครับผม
อืม ใช่ แล้วก็
ก็
ทางเราก็ได้มีการติดต่อโทรไปหาพี่ต่อกับพี่บลูเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม
อืม โทรไป
พี่พี่ อ่าต่อกับบลูว่ายังไงบ้าง
อืม พี่ต่อกับพี่บลู
พอเราพอเราโทรไปด้วยเรื่องเนี้ย
อืม ครับพี่ต่อกับพี่บลูก็น่ารัก
อืม
อะไรอืม
มาก ๆเลย มีการให้กำลังใจผมกับเฮียด้วยครับ
อืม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 
อืม
แล้วซีซีได้คุยไหม
คุยคุยพร้อมกันเลยครับผมเราเราโทรไปพร้อมกันตั้งแต่ทราบเรื่องเรารู้สึกว่า
ต่อแล้วบลู อืม
คืออยากโทรเราด้วยความสบายใจของตัวเราเองแล้วก็เขาอาจจะได้รู้สึกสบายใจด้วยเราก็เลยแบบอยากโทรกับเขาอย่างที่น้องบอกก็เออจริงๆแบบน่ารักมากแล้วก็คุยดีมากๆเลยครับผมแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อืม แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายไปถึงขนาดใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหมลูก
อืม <laughs> ครับผม
เออแต่ว่าเท่าที่ดูสถานการณ์วันนั้นนุนิวกับซีก็พยายามแก้ไขสถานการณ์บางอย่างอยู่ด้วยใช่ไหมในในในณ moment นั้น
อืมอืมจริงๆเหมือนเหมือนไม่ได้ยินไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่า
อืม
อืมอืมอืม
เกิดเหตุอะไรขึ้นเหมือนแบบ
ใช่ครับ
จากที่คลิปที่เห็นเราเห็นเห็นพี่ต่อใช่ไหมต่อเดินหาก็เอ้ยขยับเข้าไป
อืม
อืม ใ
เออ
ใช่
ช่ ผ ผมรู้สึกว่า
นุนิวก็ขยับตามไปต่อไป
เป็นแบบเออ เหมือน เหมือนเรายืนด้วยกัน สี่ คน อย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยาก
อืมอืม
ไม่อยากให้ห่าง ไม่อยากห่างกัน อย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบเขยิบเข้าไป
เออ
นุ
หาพี่ต่อ
นุนิวเหมือนลูกทุกคนเลยครับ
<laughs>
<laughs> ตัวเล็กน่ารัก
เออ
อ๋อทุกคนก็จะชื่นด้วยถนอม
จะสนุถนอมนุนิว
ใช่
ก็ <chuckles> แหละครับ <chuckles>
เออ
แต่จากที่สังเกตก็คือดูเขาแบบเอ็นดูเอ็นดูหนูหลายคนเลย
อืม ใช่เพราะว่ามีคลิปที่แบบเอ้ยต่อโอบโอบทั้งพีซีโอบทั้งนุนิวแบบถ่ายรูปกันอย่างเงี้ยกอดคอกันอย่างเงี้ยก็
อืม เป็นกันเองมาก ๆ เลยครับพี่ต่อกับพี่บลูน่ารักมาก
อืมอืม
ๆทั้งคู่เลย
เออ
ใช่
แต่พอเกิดเรื่องปุ๊บพอเราได้พูดออกไปได้ขอได้ไปติดต่อของถึงสองคนทั้งบูทั้งต่อรู้สบายใจขึ้นไหม
โอ้โหสบาย
อืม
สบายใจขึ้นมาก
จริงสบายใจขึ้นเยอะแต่ก็ยังรู้สึกแบบไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ
ๆเลย
อืม
ตัวเราเองไม่ได้อยากมีปัญหากับใครหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วเออเราเองก็อยากสบายใจแต่ถามว่าสบายใจขึ้นไหมสบายใจขึ้นเยอะครับผม
อืมอืม อืม นุนิวเหรอลูก
อืม เหมือนเรา ตอนแรกเราก็กลัวพี่ต่อกับพี่บลูแบบไม่สบายใจ
อืม
อืม
มากๆ ครับ อืม แล้วพอเรา เหมือนเราได้โทรไปขอโทษแบบจริง
อืม
ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกแบบโล่งขึ้นเยอะเลยครับ
อืม
แต่ว่าทุกคนเขาก็แบบให้ความเมตตาเอ็นดูพวกเราใช่ไหม
ครับผมก็หวัง <laughs> หวังว่าครับผมเพราะเราก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีจริงๆครับผมเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะเนาะ
อืม
มีความสุขไม่ว่ากับต่อแฟนคลับต่อหรือแฟนคลับปูหรือแฟนคลับซีนุนิวเองก็อยากให้มีความสุข happy กันครับผม
อืม
ใช่
ส่วนตัวเรารู้จักบูกับต่อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็น่ารักครับคุยดีมาก
น่ารักมาก
อ่ะสุดท้ายเราก็ได้รับกำลังใจแล้วก็สบายใจขึ้นก่อนก่อนที่จะไปทำงาน
ใช่ครับผมได้รับกำลังใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
โอเค
ครับ